โอเค สวัสดีครับ พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่ติดตามรับชมหรือ FC แฟนคลับ PM4249 นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน อยู่ตรงหน้านี้เป็นกรองอากาศครับกรองอากาศเครื่องยนต์นะครับ เนาะ ยี่ห้อตามนี้เลยนี่ นะไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ แต่ว่าซื้อมาลองใช้ดู นะแล้วอันตัวนี้มันล้างได้นะครับล้างได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาก็มีสรรพคุณ อะไรไว้เยอะแยะนะครับ ตามนี้ นะ ฟาลิกไหมยี่ห้อฟาลิกไหมอ่านผิดขออภัยนะครับ กรองอากาศนะครับช่วยอะไรบ้างเนี่ยอากาศไหลผ่านได้ดีแรงบิดแรงม้าอัตราเร่ง เพิ่มประสิทธิภาพ air flow ล้างน้ำได้อายุการใช้งานยาวนาน3 ปีหรือ 100,000 กิโล โอเคในที่นี้ก็ แถม ได้รับรอง ISO ด้วยนะ ก็ ลองซื้อหามาดูแถมน้ำยา ไอเคลือบมาด้วยนะครับ คือพอเรา ใช้งานไประยะหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปล้างน้ำเนี่ยนะครับ มันจะล้างสารเคลือบออกไปด้วยที่เคลือบพวกดักจับฝุ่นอะไรเงี้ยเขาก็แถมมาให้เราเอาไว้ฉีด หลังจากเราล้างตากแห้งเสร็จก่อนจะใส่ไปใน กรองอากาศไอ้กรองเครื่องยนต์ ก็ต้องฉีดก่อนซึ่งเขาก็ทำให้ว่าเราใช้ได้หลายครั้งนะครับ เนาะอันนี้ก็ยี่ห้อนี้นะครับ ผมซื้อมาในร้านค้าออนไลน์ถ้าจำไม่ผิด 1,400 หรือ 1,200 ไม่แน่ใจนะประมาณ1,000 กว่าบาท เนาะรับประกันสินค้า1 ปี นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกราฟทดสอบของเขานะครับ แล้วก็ มาตรฐานต่างๆที่เขาได้รับนะครับ ก็ ลองใช้ดู นะครับ จากเดิมเนี่ย นะครับกรองอากาศเราอยู่ตรงนี้นะ เราก็ใช้กรองแบบลักษณะแบบของติดรถนะครับเป็นแบบนี้เป็นกรอง เนี่ยนะฮะโอ้สภาพไม่ไหวแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะตัวเนี้ย ของแท้ก็ 400-500 บาทมั้งของแท้นะครับของทั่วๆไปก็200 กว่าบาท100 กว่าบาทนะครับมีนะครับ นะอันนี้แกะก่อน นี่ โอ้สภาพไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะมือเดียว เอาออกมาก่อนโอเคออกมาแล้วนี่ นะครับอันนี้ก็แบบเดิมๆที่ติดมากับรถนะครับแต่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ของแท้นะ แต่ก็พิมพ์เดนโซ่นั่นแหละนะครับ พิมพ์เดนโซ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนออกนะครับส่วนใหญ่ผมไม่เคยล้างนะกรองแบบนี้ผมบอกเลยนะครับใครล้างก็หรือเปล่าเอาก็ไม่แน่ใจนะผมถอดปุ๊บทิ้งทันที นะครับเพราะว่าซื้อใหม่มันก็ไม่ได้แพงนะครับ แล้วด้วยที่มันฝังเข้าไปข้างในแล้วน่าจะเอาออกไม่หมดนะครับแต่ตอนนี้จะลองไปใช้แบบนั้นดูนะครับ ก็อยากได้เรื่อง กำลังเรื่องอะไรที่มันดีขึ้นแล้วก็ ใช้ซ้ำได้สัก ระยะหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะว่าซื้อมาถูกรุ่นนะครับเดี๋ยวใส่ไม่ได้นะนี่เขาระบุไว้แล้ว แคมรี่นะครับ เนาะ ปี07นั่นเห็นไหม นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับนี่ข้างหลัง นี่โลโก้ นะครับ ใส่มันก็แค่วางไปเฉยๆนะครับเปลี่ยนเองก็ได้นะครับตัวนี้ดูดีๆนะมันมีมุมที่เป็นเหลี่ยมอย่างนี้กับมุมโค้งๆนะครับ นะ การวางก็ดูที่แบบกรองด้วยนะครับ แบบกรองอากาศเรา นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นะ เห็นไหม วางยังไง นะครับ สักครู่นะ เมื่อกี้ตัวที่ถอดออกมาคือหน้าตาอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นโค้งเนี่ยจำไว้เลยนะครับ นี่ แบบนี้ ก็คือโค้งจะอยู่ด้านหน้า นะครับอยู่ด้านหน้านะโค้งเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เหลี่ยมเนี่ยเรา จะตัดออกไปด้านนี้นะครับแต่ตัวนี้มันอาจจะทำให้ไม่เป็นเหลี่ยมตัดเท่าไหร่ แต่นะครับแต่ว่าวิธีวางที่ถูกต้องก็คือตำแหน่งนี้ นะครับโค้งโค้งโค้งแล้วเหลี่ยมจะอยู่มุม ซ้าย ด้านในตัวรถ นะซ้ายด้านในตัวรถคือถ้าประกอบผิดอ่ะมันจะปิดฝานี้ไม่ลง เนี่ยประกอบยังไงก็จะไม่เข้าล็อกอ่ะมันจะค้ำอยู่ นะครับนะเดี๋ยว ผมขออนุญาตใส่มันก่อนต้องใช้2มือนะครับ ผมมีวิธีให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับด้านในสุด มันจะเป็นมุมเดี๋ยวต้องเปิดไฟ โอเค มุมข้างในเห็นไหมว่ามันจะตัดตรงออกไปเลยเห็นไหมครับนู่นอ่ะปลายที่มันจะตัดตรงออกไปเลยตรงนี้ นี่นะครับ นะส่วนมุมนี้มันจะโค้งมันจะโค้งรับหมดเลย เนี่ยครับมันจะโค้งหมดเลยนะครับจะมีมุมเดียวที่ตัดตรงออกไปตรงนู้น เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวสังเกตว่าให้เราวางมุมตัดตัวเนี้ย สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยเข้าที่มุมด้านนั้นนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาใส่ โอเคใส่เรียบร้อยอันนี้วางไว้แล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ไหมมันจะเข้ารูปของมันพอดี นะครับตรงมุมตรงนู้น เห็นไหมครับนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโค้งโค้ง นะโค้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะประกอบ ก็เวลาประกอบดูได้นะครับว่าดันหูตรงนี้ให้มันเข้าไปใต้ล็อกตรงนี้นะครับ นะหูตรงนี้นะหูเนี้ย นะก็คือต้องยกอย่างนี้แล้วก็ดันเข้าไปข้างล่างหน่อยอาจจะติดท่อข้างบนตรงนี้ นะอาจจะต้องใช้สองมือในการดันนะครับเราจะไปประกอบลงอย่างนี้เลยนะมันจะคือไม่มีการล็อกนะครับ นะมันจะไม่ได้ล็อกนะถ้าตรงนี้นะครับต้องดันเข้านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะต้องใช้2มือเพราะว่ามันยังติดท่อยางตรงนี้อาจจะต้องใช้แรงกดลงไปนิดนึง นะครับโอเคประกอบฝาเรียบร้อยครับ จุดที่สังเกตว่าเราประกอบสนิทไหมนี่ดูเลยนะครับตรงนี้ จะต้องเข้าสนิทแบบนี้นะครับรวมทั้งมุมในด้วยดูร่องไฟตรงนี้ ต้องเสมอกันตลอดนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ เนี่ยมันจะต้องไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ครับก็อันนี้เราก็ประกอบ ชุดฝาหม้อกรองอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับประกอบสนิทต้องมาตรวจสอบด้านนี้ด้วยนะครับว่ามัน เข้าสนิทจริงๆนะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีอากาศไหลเข้าด้านนี้ได้ นะแล้วก็ด้านนี้ก็ ล็อกด้วยน็อต ที่เป็นแบบของเขานะครับ สกรูเบอร์10นะตัวนี้ ล็อกให้ลง สนิทนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วก็ดูให้ดีนะครับเพราะว่าเก่าๆเนี่ยมันจะแตก พวกรอยตรงนี้นะครับดูให้ดีล็อกให้อยู่ใส่แหวนตัวใหญ่ๆนะครับ ถ้าไม่ได้มีน็อตของมันแบบนี้น็อตของมันอย่างนี้สั่งซื้อได้นะครับ มันจะมีตัวแท่งเหล็กอยู่ตรงกลางเป็นปลอก ขันไปมันจะล็อกพอดีมันจะไม่บีบอันนี้แน่นเกินจนแตก ขันไปไงก็จะชนปลอกเหล็ก ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับมันจะมีปลอกเหล็กอยู่ตรงกลางตรงนี้ น่าจะมองเห็น เห็นนะครับข้างล่างขาวๆ ก็เดี๋ยวลองใช้งานดูครับว่า อัตราเร่งหรือว่า ความลื่นไหลในการใช้หรือการดักจับฝุ่น จะมีประสิทธิภาพแค่ไหนเดี๋ยว ลองใช้ดูครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น ทางเลือกนะครับ ว่าใครจะใช้กรองแบบนี้นะครับหรือจะใช้กรองแบบเดิมที่เป็นสีขาวๆก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแบบนั้นก็ได้นะครับแต่เน้นย้ำก็คือ เปลี่ยนใหม่ นะครับ อันใหม่เลยนะครับแล้วก็ อย่าให้มันเปื้อนเยอะมากนักนะครับอาจจะ3 เดือน6 เดือน นะครับเปลี่ยนทีหนึ่ง นะครับ เปิดดูบ้างนะครับเปิดดูบ้าง ไม่ใช่ขี้ฝุ่นจนมันดูดอากาศเข้าไม่ได้แล้วนะครับ แล้วรอบเดินเบาก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งด้วยหรือว่ากำลังไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยนะครับก็ต้อง ดูตรง ตัว กรองอากาศตรงนี้ด้วยนะครับนะ รวมไปถึงการ ล้าง Air 4 ตัวนี้ด้วยนะอันนี้ Air 4 นะ เพราะว่ามันอยู่ทางผ่านของอากาศก็แกะออกมาล้างบ้างนะฉีดสเปรย์บ้างนะครับ นี่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปเรื่อง Air 4 นะครับ